สวัสดีครับนายโกดัง ขอมาแนะนำเต็นท์
ครับ
รูปแบบใหม่
นะ
นะซึ่งเป็นเต็นท์ที่มาพร้อมกับขาตั้ง
พูดง่ายๆคือประมาณว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างเตียงกับเต็นท์นั่นเอง
ใช่
นะ
ครับผมเชื่อว่า หลายๆท่านที่เห็นเนี่ยน่าจะชื่นชอบนะสำหรับท่านที่ชอบที่จะไปพักผ่อนนะ ตามอุทยานหรือสถานที่ตากอากาศต่างๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเต็นท์นะซึ่งเต็นท์ที่ใช้กันก็จะเป็นเต็นท์ที่แบบว่าโอเคคือตัวพื้นเต็นท์ต้องวางเรียบกับพื้น
ครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นเต็นท์ที่มาพร้อมขาตั้งนะครับซึ่งไซส์ที่เราเอามาเนี่ยเป็นไซส์สำหรับ 2 ท่าน เพราะว่าความกว้างของเต็นท์อยู่ที่120ภายในนะ125 เซนติเมตร นะพูดง่ายๆว่า
ฮะ
ผู้ชายล่ำๆ2คนนอนด้วยกันได้ นะครับ นะแต่
ที่สำคัญรับน้ำหนักได้
300 กิโล
300 กิโลกรัม
นะครับ
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูแล้วมาดูว่าการประกอบเนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนซึ่งจริงประกอบง่ายมาก
ครับ
นะครับเอาเวมาดูกันดีกว่าครับ
ตัวนี้คือมาในเรียกว่ามีกระเป๋าใส่นะฮะ
ฮะ
ก็สามารถสะพายได้ฮะถ้าแข็งแรงพอนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะต้องติดรถไปนะครับนะฮะ
พอน้ำหนัก ติดรถนะ backpack หมดสิทธิ์ครับผม นะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้มาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเรียกว่า accessory ก็มีอุปกรณ์เชือกมัดแล้วก็ เรียกว่าตัว หลังคานะฮะ แล้วก็ตัวสมอบกนะฮะคือพูดง่ายเต็นท์ตัวนี้คือมันมีเรียกว่ามี หน้าต่างนั่นเอง
ครับ
นะสักครู่นะ ขออนุญาตเอา accessory ออกมาก่อนนะครับ นะฮะที่ให้มานะครับเดี๋ยวขออนุญาตพักไว้ก่อนแล้วกัน นี่นะครับ
ตัวนี้นะครับเต็นท์ตัวนี้นะครับจะมีขนาดนะครับ ความกว้างนะครับที่บอกไปก็คือ125 นะครับ
อันนี้ นู่น
125 เซนติเมตรความยาวนะครับก็คืออยู่ที่235 เซนติเมตรส่วนความสูงภายใน ผมหมายถึงความสูงจากตัว ที่นอนจนถึงหลังคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่90 เซนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นความสูงจากขาเลยเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่125 เซน พูดง่ายๆว่าความสูงภายในเต็นท์อยู่ที่ประมาณ90 เซนนะครับ
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปฝั่งโน้นนะจะได้เห็นว่า
นะฮะ
กางยังไง
ครับผม
นะฮะ
นี่ฮะ
นี่นะฮะ ส่วนตัวนี้ที่ให้มาด้วยนะก็จะมีตัวนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับนี่เป็นไฟชีตสำหรับกันฝน
เป็นไฟชีตนะครับกันฝน
นะ เดี๋ยวกางให้ดูอีกทีหนึ่ง
นะฮะ ความสะดวกของเต็นท์แบบนี้ก็คือว่าไม่ว่า เรานะครับจะไป อยู่ในพื้นที่ตรงไหนเปียกน้ำหรือไม่เปียกน้ำหรือขรุขระหรือไม่ต้องพื้นที่ไม่เรียบตัวนี้ใช้งานได้หมดนะครับ ซึ่งเนี่ยฮะเวลาที่เราจะใช้งานก็เพียงแต่นะฮะกำลังหนึ่งเลยคือกางขาออกมาก่อนนะครับ นะฮะ
ตัวนี้จะมีสองฝั่งนะฮะจะมีฝั่งที่มีสลักคือเรากางฝั่งที่มีสลัก ล็อกก่อนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ยึดกันเต็นท์กระดกนะครับตัวนี้นะฮะ
นะครับ พูดง่ายว่าใช้
ก็
มันจะมีสายนะครับคล้องกับที่ขา
แล้วก็
เพื่อที่จะว่ากัน
นะ
เต็นท์กระดกอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
นะฮะ
ล็อกหนึ่งฝั่งก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะฮะ
นี่ฮะ
อันนี้ปรับสายก่อนนะให้หย่อนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยล็อกแล้วค่อยดึงนะครับ ก็ดึงกันกระดกนะครับ นี่นะ
นะ เนี่ยพอเสร็จ
ส่วน ตรงกลางนะก็จะมีเรียกว่าตัวเหล็กตัวนี้คือไว้ support เวลามันรับน้ำหนักนะฮะไม่ให้มันตกท้องช้างนั่นเอง
อ๋อ ครับ
นะ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะขึ้นโครงราคานะครับ
นี่ครับ นี่ฮะ ตัวเต็นท์ก็จะมีตัวตะขอนะครับสำหรับคล้องกับโครงนะครับตัวโครงที่เห็นเนี่ยฮะเป็นอลูมิเนียมนะครับหน้ากันสนิมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นะฮะ ตัวโครงนี้เอาไว้คล้องกับตัวเต็นท์ส่วนบนเพื่อที่จะขึ้นรูปขึ้นไปนะครับก็นี่ฮะก็ทำการคล้องก่อนนี่ครับ
ที่ละฝั่งนะฮะ ค่อนข้างจะตึงนะฮะ อันนี้เราต้องเปิดเรียกว่าเปิดผ้าใบนะฮะให้อากาศเข้าไปด้านในนะฮะจะเกี่ยวง่ายขึ้นนะครับ กางคนเดียวได้นะครับ
ใช่ครับ เราถึงทำ present โชว์ว่าคนเดียวก็กางได้ครับ นะก็ใส่ตัว คล้องสายนะครับของตัวเต็นท์ผ้าเต็นท์นะครับกับโครงนะครับ เพื่อที่จะยึดแล้วก็หลังจากนั้นก็จะ ตั้งตัวเต็นท์ขึ้นไป นี่ฮะ
แป๊บเดียวนะครับ เสร็จต่อไปเราก็ขึ้นโครงหลังคานะครับ
ฮะ
โครงหลังคาก็จะมีมาให้2อันนะครับ
คุณสมบัติเต็นท์นะครับก็สามารถกันน้ำนะครับได้ 100% นะครับ นะฮะ นี่ครับ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่ฮะเรียบร้อยนะครับ
ทีนี้มาสำรวจดูด้านในนะฮะ ตอนนี้เราสามารถขยับได้สังเกตจากด้านล่างจะมีสูงจากพื้นนะฮะก็คือป้องกันพวกถ้าพื้นที่เรากางเต็นท์นะพื้นไม่เรียบอะไรเงี้ย
ฮะ ใช่มันไม่เรียบ
หรือว่าเป็นน้ำนะ
นะ พูดง่ายฝนตกก็กันน้ำแล้วก็ด้านล่างก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับเอาง่ายว่าเท้าท่านไม่ติดน้ำแล้วกัน
ฮะ ใช่ฮะแล้วก็พวกสัตว์ร้ายต่างๆนะ
นะฮะ ใช่ ถูกต้องนะครับ
ฮะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น2ชั้นนะฮะ
นะฮะ ครับผม
ก็คือด้านในก็เป็นมุ้งนะฮะ ตัวนี้สามารถเก็บเราก็จะมีตัวฮุกเกี่ยวเก็บไว้ได้เลยนะฮะ ทั้ง4ด้านนะมีเหมือนกันนะครับ
คือหน้าต่างมี4ด้านเลยครับ
ใช่ครับคือว่ามันเรียกว่าอยากนอนกลางคืนลมโปร่งสบายๆก็เปิดอีกด้านได้เลยนะแล้วก็ด้านในนะด้านในก็จะเป็นมุ้งนะฮะ
นะฮะ ใช่นะครับ
ก็จะมีซิปให้นะครับผม นี่เลย นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ
ครับผมนะครับ
ซึ่งด้านในก็จะมีว่าอุปกรณ์สำหรับช่องนะกระเป๋าสำหรับเก็บ สมาร์ทโฟนเก็บกระเป๋าสตางค์อะไรพวกนี้ฮะแขวนพวกไฟฉายอะไรได้สบายเลย
ฮะ ครับ
นะข้างในก็บอกว่านอนได้2คนสบายเลย
ฮะ
นะฮะ
ไซส์นี้สามารถนอน2คนได้สบายๆครับเพราะว่าความกว้างเนี่ยคือ120
ครับผม
เซนนะครับนะฮะ
นะ แต่ละด้านสามารถเปิดได้เหมือนกันนะให้ผมให้เปิดให้โปร่งทุกฝั่งนี้แล้วกัน นะครับ
นี่ฮะ
มองเห็นใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันนี้คือกรณีที่ว่า รับลมเย็นสบายๆนะ
ใช่ คือจริงๆเต็นท์ตัวนี้นอกจาก ท่านที่ชอบไป พักผ่อนตากอากาศนะครับก็
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะตัวนี้นะฮะคือเราสามารถเก็บตัวมุ้งเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งนะตัวเกี่ยวอีกชั้นหนึ่งเก็บมุ้งได้ด้วยนะ
นะครับ
เนี่ยครับ
นะฮะ
เก็บได้ด้วยครับผม นี่เลย
นี่ฮะ
สะดวกสบายนะฮะ
ครับ
ทีนี้ถ้ากรณีที่ ฝนตก นะถ้าฝนตกเนี่ยเราก็มี ในชุดนะในเซ็ตเลยนะ
นี่ฮะ
ก็จะมีไฟชีตนะฮะ ก็สามารถคลุมอีกทีหนึ่งคือกันฝนได้ 100% เลย
ครับ
นะการใช้งานก็ง่ายๆครับคลุมไปได้เลยนะครับ
นี่ฮะ ตัวไฟชีทด้านหน้าก็มี ซิปนะครับสำหรับ เปิดขึ้นนะครับ นี่ฮะ
เราก็จะมีช่องระบายอากาศด้วยนะ
ใช่
ตรงนี้นะฮะ
นะครับ
ปรับช่องระบายอากาศได้ แล้วก็ที่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ นี่สามารถเปิดเป็นหน้าต่างได้นะครับ
นะครับ แล้วก็
นี่เลย
นี่ฮะมีรูมีหูคล้องนะครับ
ครับ ครับผมก็จะมี
สำหรับที่
เสาค้ำมาให้ ส่วนตัวนี้ก็มัดไว้ที่ขาของเขานะ
ใช่
ตัวไฟชีทนี้นะ นะครับ พูดง่ายๆคือสำหรับคนที่แบบชอบลักษณะแบบคาแคมป์นะ
นี่ฮะนี่ครับ
นี่เลย
ก็
นะ
เดี๋ยวลองติดตั้งนี่ครับขาก็จะมีขาสำหรับคล้องกับตัว ผ้าใบนะครับ
ครับผมก็จะมีสมอบกมาให้ด้วยนะ อุปกรณ์ให้ครบเลยไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ว่าก็สะดวกสบายเลยนะครับ มีให้ครบเลยฮะเชือกก็มีมาให้นะ เดี๋ยวลองมา จัดการดู เดี๋ยวก็ใช้เวลาไม่นานนะแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนะฮะ
ฮะ ที่สำคัญนะครับ การจัดเก็บก็ง่าย ไม่ต้องยุ่งยากนะครับนะฮะก็พอเสร็จปุ๊บก็พับเรียบร้อยใส่
ครับผม
ตัวกระเป๋าแล้วก็ เอาขึ้นหลังรถนะได้เลยนะครับ
ครับผม
นะฮะ จริงๆตัวนี้บางท่านก็ประยุกต์นอนที่หลังรถได้เลยครับ
ใช่ฮะแล้วแต่ชอบแล้วกันนะ
ครับผมคือรถสำหรับคนที่มีรถกระบะนะเอาขึ้นหลังรถได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
นะฮะ
นะ
นี่ฮะ
ก็สามารถ
อันนี้ก็พูดง่ายๆ
ล็อกได้เลยนะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นเต็นท์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบการ ไป พักค้างแรมตามอุทยานต่างๆหรือสถานที่ตากอากาศนะครับหรือแม้กระทั่ง ตามวัดนะ
ครับผมก็คือ
ฮะมี
ช่วงนี้ก็คือลักษณะ
ลูกค้านะครับที่สั่งซื้อไปแล้วเอาไปปฏิบัติธรรม
นะ
นะครับนะฮะนะครับ
ครับผม
นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ พูด ที่พักผ่อนนะ
นะ
ครับนี่ฮะก็คือเต็นท์ที่มาพร้อมกับขาตั้ง
ครับผมก็สามารถปรับได้นะฮะ
สำหรับรุ่น2คนนะครับจริงๆมันมีรุ่น1 ท่าน
นี่นะ
นี่ฮะ
สามารถเข้าไปนอนได้สบายเลย
นี่ฮะ
นะครับ
นี่ฮะ
นะ
นะฮะ คือมันมีรุ่นสำหรับ2ท่านแล้วก็1ท่านนะครับ ตอนนี้ที่ นายโกดังก็จะมี บริการ นะครับก็คือรุ่น2ท่านที่มีความยาวความกว้าง120สำหรับรุ่นที่นอนสบายๆ1ท่านเนี่ยก็คืออยู่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ80เซนติเมตรถึง90 เซนติเมตรตัวนี้เรายังไม่เราเข้ามา
ครับผม ครับผม ใช่ครับซึ่งลักษณะเด่นตัวนี้คือว่านอนไม่ปวดหลังนะเพราะว่า
สำหรับ ฮะ ใช่
คานเหล็กตรงกลางเนี่ยเขาจะล่นระยะลงไปด้านล่าง
ฮะ
ให้ผ้าใบลอยอยู่ตรงกลางเลย
คือจริงๆแล้ว
นะฮะไม่มีเหล็กค้ำหลังนะฮะ
คือจริงๆจะบอกอย่างนี้ครับว่าถ้า ต้องการความสบายก็สามารถหาซื้อ ที่นอนที่เป็น
ถุงนอนอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นฟูก
ถุงนอนเนี่ยมาปูอีกชั้นหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าแหมฟินน่าดูนะครับ
ครับผม ฮะ
ก็อยากจะฝากนะครับนะสำหรับเต็นท์พร้อมขาตั้ง รุ่นสำหรับนอน2ท่านเอาไว้ด้วยราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยพร้อมโทษทีฮะเร็วๆนี้กำลังจะเข้ามาแล้ว
ครับผม ครับผมก็จัดส่งทั่วประเทศเลย
นะครับก็ยังไงก็ ใช่ติดตามเพจของนายโกดังแล้วกันว่าสินค้าสำหรับเต็นท์2คนเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่เร็วๆนี้แน่นอนฮะ
นะ ครับ ใช่ครับซึ่งตัวนี้ก็คือเราคือมีล็อตก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะก็คือคุณภาพนี่บอกเลยว่าเหล็กนี้เป็นเหล็กปลอดสนิมนะแล้วขั้วต่อนี่อย่างดีเลยเป็นแบบไนลอนนะไม่ใช่พลาสติกนะขั้วต่อจุดพับจุดต่างๆไม่ใช่เป็นแบบเหล็กนะซึ่งปลอดสนิมแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญคือ
ฮะ ใช่ ฮะ ครับผม
ทนทาน
ฮะ
นะฮะ
แล้วก็อันนี้ก็ขอ แจ้งนะครับสำหรับเพจนายโกดังนะครับเป็นเพจน้องใหม่
ครับ นะ
นะก็ สินค้าที่เราจะนำเข้ามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมก็จะมีสินค้าที่หลากหลายแนวหลากหลายกลุ่มไม่ใช่กลุ่มที่ไม่ได้เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นว่าถ้ามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจเราก็จะเอามานำเสนอคุณผู้ชมเรื่อยๆ
ครับ นะ ครับ
นะครับแล้วก็ พร้อมจำหน่ายก็จะแจ้งให้ทราบนะครับนะฮะแล้วก็
ซึ่งก็แน่นอนว่าเราต้องคัดเรื่องคุณภาพนะประโยชน์การใช้งานคุณภาพแล้วก็เหมาะสมกับราคานะตัวนี้เรา
ใช่ นะครับ
รับประกันได้ว่าเรา พูดง่ายคือสกรีนเบื้องต้นให้มันคุ้มค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านจ่ายไปนะฮะ
ใช่ ถูกต้องนะครับก็วันนี้ก็ขอฝากตัวเต็นท์พร้อมขาตั้งรุ่นนอน2ท่านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมนะ
นะฮะ วันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ